ลดความอ้วนทำทำหยุดหยุดให้แก้ไขแบบนี้นะคะ บางคนไม่บางคนอะหลายคนเลยนะคะทำไปแล้วได้สักอาทิตย์หนึ่งหยุดซะอย่างนั้น หรือทำมาได้ สองสาม เดือนแล้วหยุดนะคะ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะ จัดการอย่างที่คุณครูวีบอกนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูวีสอนลดน้ำหนัก แล้วก็คุณครูวีจาก Happy Life by Weeranoot นะคะ ใครที่มีปัญหาลดน้ำหนักแล้วนะคะทำทำหยุดหยุดไปไม่ถึงฝั่งฝันทำน้ำหนักทำรอบเอวไม่ได้นะคะ ให้คุณทำสองข้อนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือให้คุณนะคะหาเพื่อนร่วมทางนะคะ ในการที่จะอยู่บนเส้นทางนี้นะคะ คือคำว่าเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเพื่อนสมัยประถมมัธยมหรือแบบใครที่เคยคบกันหรือเพื่อนในที่ทำงานนะคะ บางทีมันอาจจะหายากนะคะ เพื่อนที่ว่าเพื่อนร่วมทางหรือกัลยาณมิตรคุณสามารถหาได้ในโลกโซเชียลนะคะ เช่นคุณอาจจะเข้าไปร่วมในเพจสักเพจหนึ่งที่เขามีการเขาเรียกว่ามีเป้าหมายเดียวกันหรือนะคะเพจหรือช่องที่คุณติดตามนี่ก็คือเพื่อนของคุณแล้วนะคะ ช่องคุณครูวีเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนะคะ ช่องหนึ่งถ้าคุณมีเป้าหมายในการลดน้ำหนัก ดังนั้นข้อแรกก็คือหาเพื่อนหาคนที่มีเป้าหมายร่วมร่วมแบบเขาเรียกว่าร่วมกันกับเรานะคะ เป็นข้อที่หนึ่งเพราะว่านกนะคะไม่สามารถบินเดี่ยวได้ยังไง เราจะต้องมีเพื่อนเราต้องมีกัลยาณมิตรที่ร่วมเส้นทางนะคะ ข้อที่สองก็คือให้คุณทำจนเป็นนิสัยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอะไรก็ช่างที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันขัดกับตัวเอง มันไม่ใช่ตัวเราเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วมันจะไม่ต่อเนื่องอย่างแน่นอน ถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกขัดใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ไอ เอฟ หรือวิธีการกินเนี่ย ถ้าเราทำแล้วรู้สึกขัดใจตัวเอง อย่างเช่นกินวันละมื้อถ้าเราทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะคะ ทำสิ่งที่เป็นตัวเราเองไม่ต้องขัดกับตัวเรานะคะ เช่นถ้าเกิดว่าเรานะคะเคยกินวันละห้ามื้อคือกินเยอะมาก ค่อยๆปรับลดลงจนเป็นตัวเราก็เฮ้ยลองกินสี่มื้อไหวไหมนะโอเคมันไหวอ้าวฉันได้ฉันได้ ค่อยๆปรับนะคะ เช่นเคยกินกาแฟเย็นแบบชอบมากเลยหักดิบปุ๊บรู้สึกชีวิตมันขาดชีวิตเหมือนถูกบังคับ อย่าทำแบบนั้นค่ะ ถ้าเคยกินเยอะให้ค่อยๆปรับลดลงมา ให้รู้สึกว่าเรารับได้เพราะมนุษย์นะคะ ไม่มีใครชอบความแบบไม่อิสระ เพราะฉะนั้นทำทุกอย่างให้เป็นตัวเรา ดังนั้นวันนี้คุณครูวีฝากไว้สองข้อนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งหาเพื่อนร่วมทางซะแล้วข้อที่สองค่อยๆสร้างนิสัยที่เป็นตัวเราอย่าให้มันขัดแย้งในตัวเอง แล้วนั่นแหละจะเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดในการลดน้ำหนักของคุณนะคะ มีปัญหานะคะปรึกษากับคุณครูวีได้คุณครูวีเปิดคอร์สนะคะ เปลี่ยนไซส์ใหม่ใน สามสิบ วันนะคะ ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคาที่ลดแล้วสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสนใจนะคะ สามารถทัก inbox นะคะ หรือส่งข้อความโดยตรงหาคุณครูวีได้เลย ด้วยรักอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า